เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคัมภีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
สนับสนุนโดย บัตรสินเชื่อเกษตรกรจากธกส.
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยมารวยด้วยกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าคนเรานั้นนะครับรวย2อย่างนะครับ
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย ค่ะ อืม หนึ่ง
รวยสิ่งที่เป็นทรัพย์สินเงินทองหามาได้ด้วยอาชีพที่สุจริต
ค่ะสอง
รวยที่สองคืออย่าแล้งต้องรวยน้ำใจ
โอ้โห
รวยจิตใจรวยบุญรวยกุศลด้วย
คมแต่เช้าเลยนะคะ โอ้โหวันนี้นะคะ
ครับ
ดูชุดพี่กัมพูเขาก่อนนะคะ
ครับ
อ้าว
เอาไว้ดีดนี่
ยังไงคะ <laughs>
เบาๆคนนั้นชนีเอาพอธรรมดา
มันโดนอะไรอะคะ
ถ้าแรง แม่อ้าวนะฮะท่านผู้ชมครับก็ใครมีเรื่องราวอะไรดีๆนะฮะก็ส่งมาที่หน้าจอ
ค่ะ
SMS เหมือนเดิมนะครับ
4111902 นะคะ หรือจะโทรมาหาทีมงานหลังจากรายการจบก็ได้นะคะบอกประเด็นต่างๆนะคะ
ครับ
ที่อยากจะทราบหรือว่าแหล่งที่อยากใช้ไปถ่ายทำนะคะ
ครับเพราะว่ามีหลายที่หลายจุดนะครับที่บางทีเนี่ยชาวบ้านนะครับประกอบธุรกิจกันทำงานกันแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่รู้มีแต่ของดีๆนะฮะก็บอกมานะครับอ้าววันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของเกษตรกรชาวสวนลำไย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะซึ่งที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องราคาบ้างอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนี้นะฮะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยกระทรวงการคลังนะฮะก็เข้าไปช่วยนะครับผ่านทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคลังก็มอบบัตรเครดิตเกษตรกรนะครับแล้วก็มีการปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกลำไยสดจากไร่ถึงบ้านนี่ฮะท่านผู้ชมครับกระจายลำไยออกไปจำหน่ายตำแหน่งต่างๆทั่วประเทศนะครับโดยมอบหมายธกส.นี่แหละไปช่วยรับซื้อลำไยจากชาวสวนเพื่อแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำนะครับเป้าหมายก็คือ400 ตัน หลังจากเข้าไปช่วย ชาวสวนลำไยแล้วก็จะทำให้ราคาลำไยปีนี้ดีกว่าทุกปีนะครับประมาณ30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่มีลำไยทยอยออกสู่ตลาดนะครับปีนี้จะมีลำไยออกสู่ตลาดประมาณ 440,000 ตันนะครับแล้วก็ 80% นะฮะก็จะนำไปเป็นลำไยอบแห้งส่งไปจีนเป็นหลักนะครับส่งไปจีนเป็นหลักเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่นะครับทางด้านของหน่วยงานธกส.เนี่ยก็เข้าไปช่วยนะครับดำเนินการซื้อให้คุณลักษณ์วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธกส.บอกว่าเป็นการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยให้รักษาระดับราคานะฮะก็มีการอนุมัติวงเงินสินเชื่อนะครับ
อืม
450 ล้านบาทเข้าพยุงราคาลำไย 28-30 บาทต่อกิโลกรัมนะฮะต้นทุนเนี่ย12 บาทถึง 15 บาทต่อกิโลธกส.ก็มีการจัดสรรวงเงินสินเชื่อไปจำนวน 3,000 ล้านบาทนะครับในโครงการสินเชื่อเพื่อสร้างมูลค่าตามห่วงโซ่อุปทานลำไยปี 56 นะครับใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับซื้อการแปรรูปการจัดการด้านการตลาดนะครับเป็นการให้ความช่วยเหลือนะฮะตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรวงเงิน 1,865 ล้านแล้วก็มีวงเงินสินเชื่อสนับสนุนเกษตรกรโดยตรงอีกนะฮะ
ค่ะ
1,135 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเนี่ย MRR นะฮะสำหรับสินเชื่อสำหรับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้บริการได้ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะฮะ
นี่คือภาคเกษตรกรรมนะคะ
นี่ลำไย
คราวนี้มาดูภาคชาวบ้านทั่วไปที่เป็นคนซื้อคนขายบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ไปสำรวจตลาดช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยคึกคักแม้ว่าจะเป็นเทศกาลศาสตร์จีนก็ตาม
โอ้ศาสตร์จีน
จีนไหมจีนไหม
ฮะ
ไม่
ดูหน้าตาอ้วก็รู้เลือก็น่าจะรู้ออกนะคุณลักชนี
ดูจากหน้า ไม่ก็ ไม่น่าจะใช่นะคะ
ครับ
ช่วงนี้ศาสตร์จีนเนี่ยเขาไหว้บรรพบุรุษนะคะ
ไหว้บรรพบุรุษนะฮะ
ราคาสินค้าโดยเฉลี่ยปีนี้ราคาสูงขึ้นนะคะเข้าไปสำรวจตามตลาดต่างๆนะคะก็พบว่าไก่บ้านต้มปีนี้เฉลี่ยตัวละ
ครับ
350 ถึง 450 บาท
โอ้
ไก่ตอนเฉลี่ยตัวละ
ครับ
500 ถึง 550 บาทนะคะก็ถือว่าแพงขึ้นโดยเฉลี่ยสักประมาณ
ครับ
10% เห็นจะได้นะคะยอดขายก็ลดลงด้วย 10% นะคะ
ครับนมเข่งนมเทียนเป็นไงมั่ง
การจับจ่าย โอ้
ผลไม้นะฮะมีอะไรบ้างพวกแอปเปิ้ล
นมเข่งเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มต้น 25-30 บาทขนมเทียนเนี่ยก็
ครับ
5 บาทถึง 7 บาทขนมไข่แพ็คละ 40-80 บาทนะคะแต่ที่บ่นๆกันก็คือแม่ค้า
ครับ
อย่างร้านเจ๊ติ๊กกิมนะคะเขาก็บ่นว่าปีนี้ของแพงโดยเฉพาะไก่เนี่ยนะคะปีนี้ราคาแพงขึ้นมากปีก่อนเนี่ยเคยขายตัวหนึ่ง 250-350 บาท
ครับ
ปีนี้แพงขึ้น100เลยนะ
โอ้
ต่อตัว
เหรอฮะ
ลูกค้าจากที่เคยซื้อ2ตัว3ตัวก็ลดปริมาณลงสิก็หันไปซื้อสัตว์อื่นแทนนะคะ
ครับ
ทางร้านเองก็ต้นทุนเพิ่มเพราะว่าราคาสินค้าก็ด้วยต้นทุนของก๊าซด้วยก็เพิ่มขึ้นค่าเช่าก็ขึ้นค่าแรงก็ขึ้น
ก๊าซใช่ก๊าซขึ้นเนาะ
ใช่
ครับ
1 กันยายนนี้ก็จะขึ้นอีกแล้วนะคะ
ครับ
แล้วบางคนก็บอกว่าปีนี้ขายไม่ดีเลยนะคะลูกค้าก็จะซื้อเอาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเดิมทีเนี่ยตั้งเป้าเอาอย่างปลากระบอกนะคะแต่ละปีเนี่ยขายได้เป็นพันตัวปีนี้ขายไปได้แค่600ตัวเท่านั้นเอง
ครับ
ถือว่าลดลงเกือบครึ่งเลยนะคะ
พวกอาหารทะเลนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยความนิยมก็คือพวกเนื้อปูใช่ไหมแต่ว่าก็พอราคาแพงขึ้นก็มีการขยับไปใช้อย่างอื่นบ้างนะครับเทศกาลศาสตร์จีนนะครับก็เป็นประเพณีของชาวจีนที่เขานิยมไหว้บรรพบุรุษกันนะครับราคาสินค้าโดยทั่วไปก็จะมีการขยับขึ้นบ้างนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ เปลี่ยน ค่ะ
เป็นครบรอบ 93 ปีนะครับของการสถาปนากระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งเขาก็มีกิจกรรมสำคัญสำคัญใน2กิจกรรมด้วยกันนะครับสำคัญเลยนะฮะในวันที่ 20 สิงหาคมนี้กระทรวงพาณิชย์เขาร่วมกับห้างค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซี
อืม
เทสโก้โลตัสนะครับแมคโครเซ็นทรัลนะครับท็อปโรบินสันนะฮะเดอะมอลล์ตั้งหัวเสงเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแฟมิลี่มาร์ท108ช็อปแม็กแวลูแล้วก็
ค่ะ
JC Shop ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 11,300 สาขาทั่วประเทศนะครับเขาให้มีการลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคประมาณ 11,000 รายการ
อืม
10-70% เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 21 สิงหาคมอันนี้กิจกรรมหนึ่งนะฮะ
คือเดิน ไม่ได้จัดบูธพิเศษใช่ไหมคะคือเดินเข้าไปก็จะมีรายการที่จะจัด
อันนี้อีกงานหนึ่งเดินเข้าไปตามห้างที่ผมว่าเนี่ยเขาลดราคาอยู่แล้ว
ก็จะมี อ๋อ
ร่วมนะครับฉลองสถาปนา
ค่ะ
93 ปีกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
อีกงานหนึ่งนะฮะเปิดไปเมื่อวานนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
19 ถึง 21 สิงหาคม
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมพาณิชย์ผลิตภัณฑ์เด่นทั่วไทยที่กระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับก็มีการนำเอาสินค้าโอท็อปที่คัดสรรแล้วจากทั่วประเทศนะครับ5ดาว3ดาวต่างๆเนี่ยนะฮะเอามาแสดงในงานเอามาจำหน่ายราคาถูกพิเศษนะครับ
อืม ค่ะ
ช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับสินค้าธงฟ้าสินค้าอุปโภคบริโภค
เห็นว่าถูกกว่า
เอามาจำหน่ายถูกกว่าท้องตลาด 20-40% ไข่ไก่เบอร์
อืม
2 จาก 110 บาทนะครับลดลงเหลือ 75 บาท
อันนี้แผงละ 30ค่ะ
น้ำตาลทรายนะฮะกิโลกรัมละ 25 บาท 50 สตางค์
ค่ะ
ขาย 19 บาทนะครับ
ถูกมาก
น้ำมันปาล์มขวดละ 42 บาทขาย 28 บาทเนื้อหมูกิโลละ 140 นะฮะขาย 95 บาทไก่สดน่องติดสะโพกนะครับกิโลละ 85 ขาย 60 บาทนะครับงานนี้เขาจัดขึ้นนะฮะตั้งแต่วันที่ 19 ถึง
21
21 นะครับก็ไปได้เปิดตั้งแต่ 8:30 นไปถึง 17 นาฬิกา
ที่กระทรวงพาณิชย์สนามบินน้ำนะคะก็ไปกันได้นะคะเอาละค่ะ
นะฮะ ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ไม่ช่วงหน้าแล้วครับบอกก่อนนี้นะฮะ
เอาช่วงนี้เลยเหรอ
กุ๊กมือทองของเรานะครับอาจารย์ตุ๊กตานะครับทางด้านนี้นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้ย สวัสดีค่ะ ค่ะมาทำอะไรคะ
นี่นะ ครับ
มาทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะโชว์นะฮะ
อะไรอะอะไร
สูตรอาหารญี่ปุ่นเห็นไหมฮะเห็นพี่หมึกมาเองเลยนะครับวันนี้พี่หมึกมาเต็มจานเลยนะฮะ
ตัวใหญ่มาก
เอาเดี๋ยวมาเจอกันนะครับว่าอาจารย์จะสอนวิธีทำอะไรนะท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวครับ
ค่ะ
คัมภีร์วิถีรวยเจาะตลาดเอเชีย 13-16 กันยายน ท่องเวียดนามสัมผัสบรรยากาศนครโฮจิมินห์ฟานเทียตมุยเน่ ดาลัด ชมชีวิตความเป็นอยู่ชาวเวียดนามและรื่นรมกับชายหาดฟานเทียตมุยเน่ พร้อมเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ทะเลทรายแดงแห่งเดียวในคาบสมุทรอินโดจีน อยากรู้ลู่ทางลงทุนหรือทำธุรกิจเวียดนามอย่าพลาด
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  ที ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 
สนับสนุนโดย เริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อตนเองและครอบครัว งดเหล้าเข้าพรรษาจากสสส.
ต้องเตรียมพร้อมหน่อยนะครับวันนี้เราจะโชว์เมนูอาหารต้องใส่ถุงให้เรียบร้อยนะฮะ
พี่กัมพู ถุงมือ
ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย
นะคะดิฉันก็พร้อมแล้วเช่นกันนะคะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอาหารที่จะต้องสัมผัสด้วยมือ
ครับ อ๋อนี่มาทำอาหารญี่ปุ่นเหรอครับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไหมทักทายท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ให้ ให้
ให้
ให้กี่จาน
โอไฮโอโกไซมัส
อะไรนะอะไรนะ
โอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโออะไรนะ
อุ้ย
โอไฮโอ
แปลว่าอะไรฮะ
โอไฮโอ
โกไซมัสสวัสดีตอนเช้าค่ะ
โกไซมัส
เหรอท่านสวัสดีตอนกลางคืนเหรอฮะ ราตรีสวัสดิ์
จะไปไหนกลางคืนอ่ะ
ฮะ
อู้จะไปสวัสดีใครกลางคืนจ๊ะ
มันต้องเตรียมไว้ทุกเมนูวันนี้อาจารย์จะโชว์เมนูอะไรฮะ
เมนูแคลิฟอร์เนียมากิ
อ้าว
แคลิฟอร์เนียมัน อเมริกานี่คะ
มันญี่ปุ่นหรืออเมริกากันแน่แคลิฟอร์เนีย มากิ
มันบินไปถึงอเมริกานะคะ
บินไปถึงอเมริกาแล้ว
อ๋อ มันเป็นชื่อชนิดของอาหาร
ค่ะ
แต่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ทำด้วยอะไรบ้างคะแคลิฟอร์เนียมากิเนี่ย
ก็มีสาหร่ายมีข้าวนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีไส้แล้วก็คือจะกลับด้านก็คือโรลนะคะแบบนี้ค่ะ
เอานี้ดูก่อนก่อนที่จะทำอาหารนะดูนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะงงว่าเรากำลังจะทำอะไรที่เรียกว่ากันซูชิใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าซูชิเนี่ยมันเป็นชื่อกลางใช่ไหม
ค่ะ
มันมีหลายอย่าง
ซูชิคือข้าวปั้นหน้าปลา
อ๋อซูชิคือข้าวปั้น
ข้าวปั้นหน้าปลา
ค่ะ
หน้าปลาแล้วถ้าเป็น
ที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับ
ซูชิก็คือมีหลายหน้านะคะแต่ว่า จะมีแบบข้าวปั้นหน้าปลาแล้วก็เป็นแบบ
ค่ะ
มากิ
ครับ
มากิ
โนริ
คืออะไรคะ
มากิ ก็คือการม้วนนะคะ
การห่อม้วนแบบนี้คือมากินะคะอ๋อ
ค่ะค่ะค่ะโนริมากิ
ครับ
สาหร่ายข้างนอก
ค่ะ
อันนี้แคลิฟอร์เนียมากิ
แคลิฟอร์เนียมากิที่กำลังจะ
ค่ะ
ม้วนๆเนี่ยนะคะ
กำลังจะม้วนอาจารย์แนะนำให้หมดนั่นอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้ว
ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างๆนะคะ
ครับ
อ๋อมันคือมากิ
อ๋อหน้าต่าง
ค่ะ
หมดเลยก็คือม้วนด้วย
ค่ะมาค่ะ
ๆ
สาหร่าย
ค่ะ
อ๋อแล้วอาจารย์ทำขายปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ข้าวม้วน
ค่ะทำส่ง
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยขายยังไงเป็นถาดๆหรือว่าขายเป็นชิ้นๆ
ขายเท่าไหร่ เป็นชิ้นๆค่ะ
ชิ้นละเท่าไหร่ฮะ
ชิ้นละ
ถ้าตาม เด็กๆก็5 บาท
5 บาท
เหรอ อ๋อครับ
5 บาทค่ะ
ค่ะอ่ะ แล้วก็ไอ้พี่หมึก <laughs> ไม่พี่หมึก
ส่วนประกอบที่สำคัญ
ปลาหมึก
ค่ะ
มายังไงคะตัว
ของแพง
ใช่ไหมฮะ
นี้เอามาใช้อะไรคะ
ก็นี่ค่ะหน้า
หน้าปลาหมึกอ๋อนี่เหรอคะ
ค่ะหน้า ค่ะ
จะเห็นอาจารย์ห่อหรือเปล่าไม่รู้นะ
หน้าทาโกะ
เฉือนบางๆอย่างนี้เลยนะคะอ๋อ อ่ะพูดถึงข้าวปั้นข้าวญี่ปุ่นก่อนนะคะข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมีขายในเมืองไทยไหม
ครับ นี่
นี่ค่ะอันนี้คือข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกจากทางเหนือนะคะ
อาโน นี่ อาโนท่านผู้ชมฮะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นปลูกจากทางเหนือนะคะ
นี่
ค่ะ
พี่กัมพู
เหรอ
มีเม็ดข้าวอยู่
ค่ะ เม็ดข้าวที่หุงแล้วก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเขาจะสั้นนิดนึง
นี่ จะเม็ด ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เหมาะแล้วที่พี่ถือนะคะ
ครับข้าวเม็ดสั้นแต่อร่อยนะคุณ คุณลองดูอร่อยนะจะบอกให้
ค่ะ มีคุณสมบัติยังไงคะข้าวญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อาจารย์ฮะ
อาจารย์พูดดังได้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เหนียวไหม
คุณสมบัติเหนียวค่ะเป็นข้าวที่อร่อยและเหนียว
อาจารย์ต้อง ทำสองสิ่งพร้อมๆกัน
นั่นก็คือ
ปากพูดมือทำอาจารย์ครับมารายการเนี้ยฮะครับ
หูฟังด้วย ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นหาซื้อโลละเท่าไหร่คะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็คือโลละ60ค่ะที่
กิโลกรัมละ60
มีแพงกว่านี้ก็คือแล้วแต่ยี่ห้อค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกใช้ตั้งแต่
แล้วก็ตามห้างที่
คุณภาพเนี่ย60 บาทก็ใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะใช้ได้ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะเอามาหุงหรือเอามายังไงคะ
ค่ะหุง ก็หุงข้าวตามอัตราส่วนก็คืออย่างอาจจะเป็น1 ต่อ 1อย่างของอาจารย์
หุงแบบไหนคะหุงแบบข้าวเหนียวหรือหุงแบบข้าวเจ้า
เอานึกว่าฉีกถุง
หุงแบบปกติเลยค่ะก็คือ
ค่ะ
ครับ
ใส่หม้อข้าวอย่างเงี้ยค่ะหุงธรรมดาเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ใส่น้ำเกินมาข้อ
ฮะ
ค่ะ
มือหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเราจะวัดตามที่อัตราส่วนก็จะมีกระป๋องนะคะเหมือนเป็นถ้วยอย่างเงี้ยสมมติว่า
อืมอืม
เราหุงอันนี้ในตอนนี้กำลังหุงอยู่
ครับ
ค่ะ
นะคะสี่ถ้วยนะคะ
ค่ะ
สี่ถ้วยตวงแล้วก็
แล้วค่ะ
สี่ถ้วยตวง
สี่ถ้วยตวง
ร้อนร้อนไหมอาจารย์ร้อนไหม
ตอน รอ
มันร้อนนะ
ไม่เห็นรู้แหละ
แหมร้อนนะ
สี่
รู้แหละรู้แหละรู้แหละว่า
ข้าวสี่ถ้วย
เออ
เป็นข้าว
ตวงแล้วก็น้ำ5
ครับ
ถ้วยตวง
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้เป็นข้าวเหนียวเหนียวนุ่ม
จะได้ ข้าว
ครับ
นุ่มๆหน่อยค่ะถ้าใครจะเอาแข็งหน่อยก็1
ๆค่ะ
ต่อ 1นะคะ
ฮะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมขอชิมข้าว
ข้าว1 กิโลกรัมทำได้กี่ชิ้นคะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ถามนิดนึง
โอ้
อาจารย์อะไรผสมอะไรเข้าไปในข้าวเปล่าเพราะรสเขามีรสชาติ
มีค่ะน้ำส้มเปรี้ยวค่ะน้ำส้มปรุงรสนะคะ
น้ำส้มสาย
เหรอ
น้ำส้มสายชูเหรอคะ
ค่ะ
นี่น้ำส้มอะไร
ครับผสมน้ำส้มสายชูด้วย
ข้าวมีรสชาติ
ค่ะมีรสชาติค่ะ
ไม่ใช่ข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหุงเสร็จสับเรียบร้อยมา ตอนนี้
ค่ะ
อาจารย์ก็เริ่มห่อ
ค่ะ
โดยใช้สาหร่ายเป็นชั้นแรก
ค่ะ
โดยใช้สายหลานะคะ
สาหร่าย
สาหร่ายใช้
นะครับเป็นชั้นแรกเสร็จแล้วก็เอาข้าวโปะลงไปเอาคุณรัชนีคุณยกข้าวนี้ผมเดี๋ยวผมจะไอ้นี่
อ๋อเหรอคะกลัวจะบังคุณผู้ชมอ๋อคุณกำพูจะห่อนะคะ
ผมจะห่อ ครับ ก็จะบังอาจารย์อีกแล้วเนาะ
นั่นน่ะสิคะ
ครับแล้วก็ใช้ทัพพีตัก วิธีห่ออาจารย์แน่อุ้ยตายลืมสาหร่ายโอ้ อาจารย์สาหร่ายอยู่ไหน
สาหร่ายอยู่นี่ค่ะ
ครับ คุณรัชนีช่วยหน่อยสิช่วยหยิบสาหร่ายให้อาจารย์ทำ
สาหร่าย ค่ะ มานี่ค่ะอาจารย์
นี่ค่ะ
จะได้บอกท่านผู้ชมนะครับส่วนผสมคุณรัชนีบอกไปหรือยังว่ามีอะไรบ้าง นอกจากข้าวนอกจากสาหร่าย
ยังเลยค่ะ
อาจารย์บอกหน่อยนอกจากข้าวนอกจากสาหร่ายต้องหาอะไรเพิ่มอีกจะทำ
ก็คือไส้นะคะ
ไส้
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ใช้อะไรบ้าง
เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนนะคะ
ข้าวก่อนข้าวก่อน
ข้าว จะม้วนแบบเอาสาหร่ายอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับอันไหนข้างนอกข้างในก็ได้ครับอาจารย์ครับกินได้หมดเลยฮะ
เอาสาหร่ายถ้าสาหร่ายอยู่ข้างนอกก็เอาเว้นปลายนิดนึง
โอเว่นปลายนะฮะครับ
นะคะอันนี้ก็เกลี่ยเข้าไปเกลี่ยบางๆนะคะ
ครับ อย่างนี้
เว้นปลายประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
ครับผม นะฮะ
แล้วก็แผ่ออกไป
แผ่ไปค่ะ
มีสาหร่ายมีข้าวแล้วมีอะไรเป็นส่วนผสมอีกไว้
เอาให้เต็มนะคะ
ครับ ข้าวไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรเป็นส่วนผสมอีกอาจารย์เดี๋ยวผมหยิบเอง
ส่วนผสมก็
ครับ
เดี๋ยวให้เต็มแล้วก็จะใส่แตงใส่ปูอัด
ไส้อาจารย์บอกมาให้หมดก่อนมี
อ๋อ ค่ะ
บอกไส้ปูอัดนะคะ
อะไรบ้าง
ค่ะ
ไส้ปูอัดนะคะไส้ก็มีไข่กุ้งนะคะหลากสีนะคะ
ไส้ใส่ยังไงคะใส่เข้าไป
ก็ ค่ะใส่เข้าไปในนี้ค่ะ
ในข้าวเลยใช่ไหมคะแล้วก็ม้วน
ค่ะหนาไปค่ะเดี๋ยวม้วนไม่ได้ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คือแผ่ให้เต็มค่ะ
ผมวางบนนี้นะ
เสร็จแล้วยังไงต่อคะอาจารย์พูดเลยค่ะพูดไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็ต้องเกลี่ยให้แบบให้ทั่วนะคะนะคะ
ครับ
อาจารย์ทำของอาจารย์ดีกว่าค่ะอัน
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ครับ
นั้นไม่มีอนาคตเลยค่ะข้าวก็หนานะคะไม่รู้จะใส่ไส้ได้หรือเปล่า
พอกินเยอะอ่ะนี่
แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะในฝั่งของอาจารย์นะคะ
กล่องไปไหนอะ
เรื่องค่อนข้างเยอะเหมือนกันอาจารย์จะเอาอะไรอีกคะ
เครื่อง
เครื่องอะไรคะ นะเอาอย่างนี้อาจารย์ถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ไส้ครบหรือยังเมื่อกี้คุณรัชนีตกลงว่าไงบ้าง
ค่ะ มีอะไรบ้างคะไส้
ไส้ก็มีอันนี้ก็คือจะเป็น
เออ
แมงกะพรุนนะคะ
ครับ
แมงกะพรุนรส อะไรนะรสงา
ค่ะ
ฮะ
นะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นอย่างที่เขามาปูอัดผสมวาซาบิเอ้ย
ปูอัดผสม
ค่ะ
ไม่ใช่วาซาบินะ
ครับ
มายองเนสค่ะ
อ่าฮะ
อืม
อันนี้ก็คือขี้หอยเชลล์รสกิมจิ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อันนี้ไข่กุ้งดำ
อ่าฮะ
นะคะอันนี้ยำสาหร่าย
ค่ะ
อันนี้เราก็มาทำปลาทูน่า
อืม
มายองเนส
อืม ครับ
อืม
อันนี้ก็ขี้หอยเชลล์รสงา
ค่ะ
อ่า
ประมาณนี้หน้าก็จะมีที่สำเร็จรูปแล้วอะไรที่เขา
ครับ
อ๋อเราไม่ต้องทำเองใช่ไหมคะ
ทำมา ไม่เยอะ ทำเองก็ได้แล้วแต่บางทีก็แล้วแต่ใครก็จะทำหน้าอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าทำได้เองก็กำไรดีหน่อยใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
อ่า
ก็มีหลากหลายนะคะ
ก็จะมีหน้าปูอัดนะคะเนี่ย
ค่ะ
อืม
หน้ากุ้งหน้า
ก็ไม่ซับซ้อนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ซับซ้อน
หน้าจะเป็นสำเร็จอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ ต่อครับอาจารย์
นะคะ ก็เอาผักวางนะคะ
ผักวางครับปึ๊บนี่วางยาวๆอย่างนี้เลยนะอาจารย์
ค่ะ ได้ค่ะเหลือก็ตัดทิ้งนะคะ
ครับเอาเหลือก็ตัดทิ้งเอา
วางให้มันพอดีแล้ว
ครับ
ค่ะวางพอดี
ก็วางไส้เข้าไปถ้าเป็นปูอัดก็วางปูอัดให้ทั่ว
ค่ะวางไส้นะคะ
ครับ
วางปูอัด
นะคะ
ครับ
แล้ว
นะคะ
ค่ะ แล้วก็
ปูอัดเอาพลาสติกออกยังคะ
เอาอุ้ยลืมแกะพลาสติก โอ้ตายผู้บริโภค
ใส่ถุงมือแล้วไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะ
อ๋ออันนี้เอาออกแล้ว
ค่ะ
ครับ ห่ออย่างนี้
แล้วก็ ห่อนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ม้วนไปค่ะ
ครับ
ม้วนไปใช่ไหม
ม้วนอาจารย์ทำผมว่ากล้องจับที่อาจารย์นะแต่ผมทำตามเฉยๆฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อม้วนทั้งแผ่น
อันนี้คนละอย่างค่ะ
ครับม้วนอย่างนี้
นี่นะคะอุปกรณ์ที่ใช้นี่คืออะไรคะเป็นไม้ไผ่
อันนี้เสื่อค่ะเสื่อไม้ไผ่ค่ะ
เสื่อไม้ไผ่หาซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์
ตามห้างทั่วไปแล้วก็ ไดโซะอะไรก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้
ครับ
ถูก
อุปกรณ์อาหารญี่ปุ่นเนี่ยหาซื้อง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรบ้างคะที่จำเป็นที่ต้องซื้อที่ต้องใช้
อืม
ก็มีเสื่อมีมีดมีเขียงเนี่ย
แค่นี้เองเหรอคะทำอาหารญี่ปุ่นเปิดร้านได้
ค่ะแล้วก็สาหร่ายค่ะ
สาหร่าย
ข้าวอย่าง
ข้าว
ครับ
แล้วก็ไส้ค่ะ
แล้วก็ไส้ต่างๆ ค่ะลงทุน
ตอนนี้อาจารย์ปกติอาจารย์เปิดร้านขายอยู่ที่ไหนฮะ
จะเป็น homemade อยู่ที่บ้านนะคะ
โฮมเมดอยู่ที่บ้าน
แปลว่าอะไรคะทำที่บ้าน
เดลิเวอรี่ค่ะ ก็ทำที่บ้านนะคะตาม
กินเองหรือว่ายังไง
อ๋อตามออเดอร์นะคะตามสั่งนะคะ
ตามสั่ง
เหรอคะ ใครมาสั่งอาจารย์นะคะอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ก็มี ลูกค้าที่ติดต่อ
สงสัย
<laughs> ทางไลน์
มันอันใหญ่มาก
ท่านผู้ชมฮะ
มัน
โอ้โห ผมว่าของผมนี่มันยังกับข้าวหลามหนองมนเลยนะเนี่ย
ชิ้นต้องชิ้นละ20แล้ว
นี่มันไม่จะเป็นซูชิไปแล้วอาจารย์
เดี๋ยว ขอดูของอาจารย์ก่อน
ใหญ่ขนาดนี้
คือถ้าเล็กก็เดี๋ยวจะห่อไม่ได้ค่ะ
อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เสร็จยังขอเอามาเทียบของพี่กำภูหน่อย
อ๋อครับ ฮะอันนี้มันไส้มาตรฐานที่อาจารย์ขายอยู่หรือเปล่าฮะหรือมันมากกว่า
ทำไมมันดูนะ
ก็บางทีถ้าคำใหญ่ก็ส่วนใหญ่จะขายแบบทั่วๆไปก็อาจจะเล็กนิดหน่อยอยู่ที่ข้าวนะข้าวหนา
หรือว่าทำ ครับ เปล่าที่อาจารย์ทำขายเนี่ยไม่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ใหญ่ใหญ่กว่านี้ค่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่
อืม
อ๋อ
อันนี้คือตลาดนัดเลย
ครับ ผมตกใจเลย
อ๋อตลาดนัดชิ้น5 บาทนี่เล็กหน่อย
ค่ะเล็กหน่อยนะ
ครับ
ค่ะ พอออกมาแล้วมันก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะพี่กัมพู
ไหนนะอาจารย์ขายชิ้นละ5 บาท5 บาททุกชิ้นเลยเหรอ
ไม่ อาจารย์ส่วนใหญ่จะส่งไม่ได้ขายชิ้นเล็กๆค่ะอันนี้ให้ทำโชว์นะคะก็เลยชิ้นเล็ก
อ๋อ ไม่ที่อาจารย์ทำขายน่ะถ่ายขายยังไง
ๆก็ขายชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ขายชิ้นใหญ่ๆเป็น
ค่ะชิ้นเท่าไหร่
เป็นคำๆไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวตัดเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ ครับ นั่นน่ะชิ้นละเท่าไหร่ถ้าเอาไปขายอ่ะ
ค่ะนั่นแหละชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละประมาณสัก10 บาท
ชิ้นละ10
7 บาท
อ๋อ
บาท
ได้7 บาท8
7 บาท
บาทแล้วแต่วัตถุดิบนะคะ
เหรอ
เหรอคะ
ค่ะแล้วแต่วัตถุดิบ
อันนี้หมายความว่าถ้าคนอื่นเอาไปทำเนี่ยตามเนี่ยนะฮะเขาควรตั้งราคาประมาณไหน
อ่าฮะ อยู่ที่วัตถุดิบ
ถึงจะพอมีกำไร
วัตถุดิบ
เหรอ
ค่ะวัตถุดิบมันจะมีเกรด
ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เอาควรจะให้ได้กำไรประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะอยู่ได้
แล้วก็จะมี 100% ดีมั้ง
100% เหรอตั้งราคาให้ได้ขนาดนั้นใช่ไหม
อืม
สมมติว่าอันเนี้ยชิ้นเล็กๆเนี้ย
ครับ
ตีไปประมาณก็ เฉลี่ยก็2 บาทนะคะบวก
อ
อ๋อ
ลบนะคะ
ครับ
ืม
อยู่ที่ต้นทุน
ชิ้นละ 2 บาทนะคะ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นก็กำไรดีกำไรดี
ครับ
ค่ะกำไรดี
ลงทุนเท่าไหร่คะอาจารย์ร้านหนึ่งร้าน
ไม่เกินหมื่นนะคะเอา 10,000
ไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่น
ก็ได้แล้วเพราะบางอย่างก็เอา จากในครัวของเราได้อย่างมีดก็พยายามให้มันคมหน่อยเขียงเราก็ได้แล้ว
เออ
ครับ
ค่ะก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ก็ซื้อเสื่อแล้วก็
เพิ่ม
ซื้อที่จำเป็น
วัตถุดิบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบบางอย่างเราก็ทำ
พวกถาดพวกนี้ควรมีนะ
ครับ
เองได้
ของตกแต่งร้านจำเป็นไหมคะจะต้องออกแนวญี่ปุ่น
ถ้าเราทำ homemade ก็ไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ
จำเป็นฮะต้องไปทำหน้าให้เป็นแบบคล้ายๆอาจารย์ถ้าเป็นสุภาพสตรีถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องหน้ามาทางผม
ได้
แล้ว
ให้มันใกล้กับหนุ่มญี่ปุ่น
ต้องผูกผ้าแดงเงี้ยผ้าขาวมีจุด
เล็กน้อย นี่เกรงใจท่านผู้ชมนะไม่เกรงใจนะผมจะใส่ผ้าเตี่ยวแบบซูโม่มา
เออ โอ้เหรอคะโอ้ยมัน
ครับ อาจารย์ตอนนี้ตัดยังไงฮะตัดได้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะอาจจะต้องใช้เขียงนะคะ
ฮะ อ๋อต้องใช้เขียงตัดนะฮะ
อืม
เดี๋ยวนะ
อาจารย์
ห่อได้สวยเลยนะครับนี่พอผ่านไหมฮะอาจารย์ห่ออย่างนี้ผ่านไหมใช้ได้ไหม
อาจจะ ผ่านค่ะ
ผ่าน
ผ่านไปเลยค่ะ
ไม่ใช่
ขายไม่ได้นะผ่านไปเลย
ได้ค่ะ อันนี้หั่นเลยค่ะ
ครับ
เวลาหั่นนะคะเดี๋ยวจุ่มมีดจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ
ฮะ จุ่มน้ำ
อืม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 
ทำความสะอาดมีดนิดนึง
ครับ ครับใหญ่เล็ก
ได้เลยค่ะอยากหั่นขนาดไหนได้เลยค่ะ
อืม
เอาเลยฮะแล้วแต่เราจะขายเลยฮะ
หั่นตรงกลางก็ได้
หั่นตรงกลางก็ได้
หั่นกลางเลย อย่าลงมือนะคะโอเคเห็
โอ้
นี
นไหมลายสว่ยไหมเห็นไหมโอ
ต้องมีดคมมากนะคะ
เห็นไหม
เคไหม
นี่ท่านผู้ชมฮะ
สวยเลย
หั่นแล้วไส้เขาจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ทาน
พอตัดออกมาก็ดูดีนะคะ
นี่นะครับ แล้ว
คำเดียวอิ่ม
ถ้าเป็นอีกชิ้นหนึ่งล่ะฮะ
คำเดียวอิ่ม
อยู่เลยประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะเดี๋ยวจุ่มน้ำนิดนึง
อ๋อต้องจุ่มน้ำก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหั่นแล้วมันติดนะ
อ๋อเดี๋ยวข้าวติด
ครับถ้าติดแล้วจะออกมาไม่สวยแล้วก็ไม่น่าทาน
ค่ะ
คืออาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นรูปลักษณ์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเน้นรูปลักษณ์เน้นความสวยงามเน้น เป็นคำๆนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เห็นขายตามตลาดนัดเยอะนะคะ
ครับ
ใช่
อย่าง
อาจารย์นะ
ค่ะ
นี้ใช้ได้ไหมอาจารย์ประมาณนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะคำเดียวอิ่มเลยค่ะ
ค่ะ
ควรขายชิ้นละเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เหรออาจจะสัก15เลยค่ะสำหรับคุณกำพู
ค่ะ พี่กัมพูชิมเลยชิมเลย
15 อันนี้ทานได้เลยไม่ต้องจิ้มอะไรนะ อ๋อก็อาจจะจิ้ม
มีค่ะน้ำจิ้มเมื่อกี้เนาะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ควรขาย15 บาทใช่ไหมอาจารย์
10 บาทค่ะ 10 บาทก็ได้ค่ะ 10 บาทค่ะ
อ๋อ 10บาท 10 บาท
เดี๋ยวอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋ออันนี้เป็นน้ำจิ้มเหรอ
อันนี้เดียว
ใช่ค่ะเป็นน้ำจิ้มค่ะ
วาซาบิ
เหรอ จริงป่ะเนี่ยคุณรัชนี
จริง กินเลย
อุ้ย น้ำ
จมูก
นี่เขาเรียกอะไรนะ
วาซาบิ
วาซาบิอ่ะ
วัด
ผมนึกว่าเอ๊ะจิ้มอะไรมา
ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาจริงๆนะเนี่ยนะเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะอาจารย์ตุ๊กตาคะ
ค่ะ
สอนไหมคะเปิดสอน
สอนค่ะ
โอ้
ด้วย
เปิดสอนค่ะ
มันจี๊ดถึงสมอง
เสริมที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะที่บ้านค่ะ
คิดยังไงคะ
ตามเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
คิดค่าใช้จ่ายยังไงมีคอร์สไหม
ก็เดี๋ยวต้องโทรคุยกันค่ะเพราะมันมีหลายเมนูนะคะค่ะแล้วแต่จะทำนะอันนั้น
ได้ อ๋อมีหลายเมนูนะคะ แต่ถ้าอยากจะเปิดร้านต้องเรียนสักกี่เมนู
ก็สัก10 เมนูก็ได้ค่ะ
10 เมนูก็เอาอยู่แล้วนะคะ
ก็ได้ เปิดร้านได้ค่ะ
นะคะแนะนำทำเลนิดนึงค่ะทำเลที่จะไปเปิดร้าน
ก็ตามตลาดนะคะตามตลาดนัดหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่า
ค่ะ
homemade อย่างเนี้ยก็ Delivery ตามบริษัท
อ๋อ เหรอเดี๋ยวนี้เขามี
ตาม
Delivery ด้วยเหรอคะ
หรือไม่ก็เนี่ยเดินบางทีอย่างลูกศิษย์เนี่ยนะคะเรียนเสร็จแล้วก็บอกให้ไปขายตามเนี่ยร้านทำผม
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าอะไรที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเสร็จแล้วไปเลยค่ะ
เดินถือเลย เดินถือเลยเจ้าประจำเลย
ค่ะ เยอะแยะตามไลน์ตามอะไรก็ได้ค่ะ
แล้วเพราะว่า มันต้องทำใหม่สด
ค่ะ
แล้วขายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ทำเช้าขายกลางคืน
เอาแช่ซื้อไปกินไม่หมด ตู้เย็นได้ไหมฮะอาจารย์ครับตู้เย็นได้ไหมฮะ
ตู้เย็นนะตู้เย็นได้ค่ะ
ตู้
นะครับ
แล้วแพ็คดีๆค่ะจะได้
เย็นได้
แช่ตู้เย็นได้
ไม่แข็ง จะได้ไม่แข็งนะถ้าข้าวค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นอะไร
ครับถูกแกล้ง
เป็นอะไร
โอ้โหครับอ่ะพักครู่เดียวนะท่านผู้ชมก็ไปหาน้ำดื่มก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับช่วงหน้ามีร้านไอเดียคิดดีมีตังค์
ค่ะ คิดดีมีตังค์
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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  อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 
ร้านไอเดียคิดดีมีตังค์
คิดดีมีตังคนทุกวันนี้นะคะชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้านนะคะปลายังเอามาจากทะเลมาขังไว้ในบ้านเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีตลาดพวกนี้เกิดขึ้นนะคะทำตู้ปลาทะเล
ครับ
อยากทำเองได้ไหมหรือว่าอยากทำขายไปชมภาพกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มีอะไรบ้างอุปกรณ์โอ้โหเป็นของแห้งนะคะเห็ดแห้งดอกไม้แห้งหินสีต่างๆนะคะปลาสวยงามนะงานหล่องานเพ้นสีพวกไม้เนื้อแข็งต่างๆนะคะเอามาทำเป็นตู้ปลาจำลองในบ้านเราได้นะคะคุณเอกภพนะคะหรือว่าคุณปิ๊ก แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณกิตตินะคะคนเดียวกันคุณปิ๊กนี่แหละเป็นศิลปินที่มีความสามารถในเรื่องการสร้างรูปหล่อต่างๆก็เลยเอารูปพวกนี้นะคะมาทำเป็นอาชีพจำหน่ายให้คนที่ชอบตู้ปลาจำลองที่มีลักษณะเหมือนใต้ท้องทะเลย้ำนะคะว่าไม่ได้ไปเอาสาหร่ายเอาก้อนดินก้อนหินจากทะเลมาเลยแต่ว่าเป็นการ เอาวัสดุต่างๆที่มันคล้าย
ครับ
นะคะมาทำนะคะก็ถือว่าเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งนะคะติดกาวเข้าไป อันนี้เนี่ยเป็นงานเลียนแบบนะคะเป็นงานเลียนแบบตู้ปลาจำลองนะคะไม่ต้องไปเอาของจริงมาไว้ในบ้านให้ทำลายสิ่งแวดล้อม ไปฟังไอเดียเขาหน่อยนะคะ
ครับ
โดยก่อนหน้านี้มันจะมีพวกกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบชอบเรื่องการดำน้ำแล้วก็ ชอบทะเล แต่ว่าปัญหาของพวกสัตว์ทะเลพวกอะไรประเภทนี้เวลามาเลี้ยงมันดูแลเยอะ เราก็เลยจัดพวกงานกรอบปลาทะเลนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มนี้เพราะว่า อย่างกรณีเราเป็นจัดเนี่ยเราจัดพวกกรอบปลาพวกเนี้ย มันจะหนักไปทางพวกของแห้งซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับวัสดุในทะเลเลยโดยส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มพวก คนชอบแบบ งานเกี่ยวกับพวกสบายตาพวกทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ยฮะราคาตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 5,000 ครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมเราทำเป็นงานอาร์ตเราก็แบบไม่ได้แบบเน้นซีเรียสอะไรมากมาย ตอนนี้เนี่ย เราไม่ได้มีหน้าร้านแต่เราทำเป็นงานอาร์ตอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะ สั่งไปออกบูธจำหน่ายหรือใช้ตกแต่งโรงแรมหอพักหรือยังไงก็ โทรมาคุยแล้วเราก็ รับทำงานหลายๆด้านมากกว่า ที่คุณจะรู้ถ้าเกิดคุณไม่เข้ามาดู
มากนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะคะคือใครที่ชอบเลี้ยงปลาเนี่ยนะคะเลี้ยงปลาทะเลไว้ในบ้าน อย่างนี้ดีกว่าไหมเราไม่ต้องดูแลเขาเยอะนะคะ
นะครับ
5,000 บาทนะคะอาจจะถูกกว่าไปทำตู้ปลาแล้วก็เอาปลาจริงๆมาเลี้ยง
นะฮะ ก็เป็นไอเดีย นะครับถ้าทำไม่เป็นก็สั่งพี่เขาเลย พี่เขาจัดการเขาทำขายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ได้ทำเพื่อเอามาดูคนเดียวนะฮะ
แต่ ใช่นะคะ
เอาละครับอาจารย์ตุ๊กตานิดนึงนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าอยากได้สูตรนะครับช่วงที่คุยกันไปก็อาจจะไม่ละเอียดนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งครับ
ข้าว
ค่ะ
เชิญเลยฮะอาจารย์ครับ
ถ้วยจานหายไปแล้ว
ใครขโมยถ้วยอาจารย์อาจารย์บอกถ้วยหาย
เอาสูต
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะ
ฮะ
ข้าว
รข้าว
สี่ถ้วยตวงนะคะถ้วยตวงก็จะเป็นถ้วยตวงแบบนี้ค่ะจะเป็นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ
ครับ อย่างนี้เปล่าฮะ ครับ
สี่ถ้วยนะคะต่อน้ำห้าถ้วยห้าถ้วยตวงนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็สูตรน้ำส้มปรุงรสของข้าวก็คือจะเป็นถ้าเป็นน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นก็จะประมาณ1/4 1/4แบบนี้นะคะถ้วย
ครับครับ
อืม
นะแล้วก็บวกอีกสัก1ช้อนโต๊ะ
อืม
แล้วก็น้ำตาลทราย1/4ถ้วยเกลือ1ช้อนชา
ครับ
นะถ้ามีมิรินบ้านใครมีมิรินก็ประมาณ2-3ช้อนโต๊ะผสมเข้าไป
อืม อะไรนะคะ
มิลินคืออะไรฮะ
มิริน เหล้าหวานนะคะ
อ๋อ
อ๋อครับ ผมนึกว่ายางรถยนต์นะเนี่ยครับ
เหล้าหวาน
<laughs>
อย่าใส่เข้าไปนะฮะ อ้าวครบแล้วนะฮะ
อ่า
ค่ะ
อาจารย์ครับตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครฟังไม่ทัน
ค่ะ
อะไรยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมวานทีมงานน้องๆนะครับเอาสูตรพวกนี้ไปใส่ไว้ในเว็บไซต์ของคัมภีร์วิถีรวย
Facebook
นะครับ
ไปตามดูกันได้นะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราก็ไปทำบุญที่ร้อยเอ็ดกันนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีวัดวัดหนึ่งนะคะเป็นสำนักสงฆ์
ครับ ครับ วัดป่าเทพนิมิตรนะครับเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เลยชวนญาติโยมนะฮะแฟนรายการของเราเนี่ยนะครับไปทอดผ้าป่าเอาเงินเข้าวัดไป
นะ ค่ะ
เอาไฟฟ้าใช้เข้าไปนะฮะลากสายตั้งเสานี่เฮียบุญเจริญจากไฟบุญโปรดักต์นะครับแฟนคลับไปกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้แห่ขบวนพระป่าเข้าไปนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ไปกันนะครับแล้วก็ได้เงินเนี่ย 119,000 บาทคุณรัชนี
โอ้
คือได้อยากได้ไฟแต่สงสัยจะได้น้ำบาดาลด้วย ครับได้น้ำบาดาลไปใช้ด้วยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ดีเจหมีคณชัยจาก FM 95 ลูกทุ่งมหานครไปนะครับหลายท่านก็เอาสังฆทานไปเอาอาสนะสงฆ์ไปถวายนะฮะนี่ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับนี่คือสภาพของวัดป่าเทพนิมิตรนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านที่นั่นนะครับบ้านโนนปลาขาวนี่โอ้โหต้อนรับดีมาก
อำเภอเสลภูมิ101นะคะ
นะครับ มีอาหารพื้นบ้านมาดูแลเรานะครับกระเบื้องปาเก้นะฮะ
มีอะไรบ้าง โอ้ อันนั้นมันพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านคือแจ่วบอง
พวก ครับ ครับ
นะคะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ครับเอาละครับรายการต่อไปนะครับตื่นมาคุยนะฮะพบกับใคร
ค่ะ พบกับ โตโน่ภาคิน เขาจะมาอัปเดตแปลว่า
นะครับ อัปเดต
ให้ทันสมัยใช่ไหมเรื่องราวความรักของโตโน่เป็นอย่างไรติดตามนะคะ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ